อ่ะเดี๋ยวผม ไล่ทำให้ทีละคันนะครับ <coughs> อาทิตย์นี้ลูกค้ามาทิ้งรถไว้ให้ผมทำนะครับ น่าจะคิดไว้ว่าประมาณสักอาทิตย์นึงนะครับ อาทิตย์นึงคันนี้นะแล้วก็อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าต่อไปก็คันนี้ต่อ นะครับ ผมจะทำช่วงล่างอะไรต่างๆตีราคาไว้ก็ตีช่วงเวลาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ หนึ่งอาทิตย์ต่อคันนะครับถ้าลูกค้าจะมาทำรถ หรือว่ายังไงก็ บอกคุยรายละเอียดกันว่าจะทำอะไรบ้างหรือว่าจะทิ้งรถไว้แบบนี้ก็จะดีมากนะครับผม สองคันเดี๋ยวผม แจ้ง รายละเอียดให้อีกทีนะครับเดี๋ยวผมรื้อ ถอดต่างๆนานาก่อนนะครับงบประมาณที่ลูกค้าบอก กะให้ผมนิดนึงนะครับ งบประมาณของลูกค้าเอ่อตั้งงบไว้นิดนึงนะครับผมจะได้ ทำนู่นทำนี่ให้ลูกค้าได้จะได้โยกทำตรงนู้นโยกทำตรงนี้นะครับ เงินที่ลูกค้าตั้งไว้ผมจะได้ทำให้มันฟอร์แมตกันทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับช่วงล่างหรือว่าเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์หรือว่าเกี่ยวกับระบบแอร์นะครับ ลูกค้าตั้งงบมา งบมาสักหมื่นนึงเนี่ยจะได้ช่วงล่างอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมจะได้ จะได้ตั้งงบหรือว่าแยกแยะงบเนี่ยจะได้แบ่งทำอย่างอื่นให้นะครับลูกค้า ตั้งงบไว้ให้ผมนิดนึงนะครับว่าพี่มีงบเท่าไหร่นะครับ ว่าจะจบแบบไหนเดี๋ยวผมพยายามรีวิวไว้รีวิวไว้ เอาให้ดูนะครับรีวิวไว้ให้ดู นะครับเกือบทุกคันนะครับที่ผมรื้อที่ผมทำพยายามรีวิวไว้เต็มระบบแน่นอนนะครับ โอเคครับผม